สนับสนุนโดย สีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลเย็นทนทานสวยนาน 15 ปี
สวัสดีค่ะ นุ้ยสุตาค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมในรายการ TNN Property นะคะ มาติดตามอัปเดตเรื่องราวในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยกันค่ะ สัปดาห์นี้นอกจากจะมีรีวิวโครงการที่น่าสนใจแล้ว นุ้ยจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ solar rooftop นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ เพราะว่าช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็ลดค่าไฟได้อีกด้วย สอดรับกับวิถี New Normal ในปัจจุบันนี้ค่ะ มาเริ่มช่วงแรกกันนะคะ กับช่วง Why Must Have วันนี้คุณท็อปสุธาธรสุทธิสนจะพาเราไปรีวิวโครงการที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
こんにちはครับ สวัสดีครับ Why Must Have สัปดาห์นี้นะฮะ ผมทักทายกันเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมทราบแน่ ๆ เลยว่า ผมต้องพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการที่เขาต้องมีสไตล์การอยู่อาศัยในแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแน่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการ Runesu Thonglor 5 นะครับ อีกหนึ่งโครงการที่ต้องบอกเลยฮะว่าจะพาคุณมาไขความลับการอยู่อาศัยแบบมินิมอลมินิมอลในแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขาทำกันยังไง เทคโนโลยีอะไรที่ทำให้เขาอยู่อาศัยได้อย่างสบายแล้วก็ปลอดโปร่ง หลาย ๆ คนนะที่ติดตามคอนโดมาริเอะนะจะต้องชอบแน่ ๆ เลย เพราะว่าที่เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่อาศัยที่ปลอดโปร่งโล่งสบายแบบมินิมอลที่นี่กันเลยครับ ครับสำหรับโครงการ Runesu Thonglor 5 นะครับทำเลที่ตั้งเนี่ยบอกแล้วที่ตั้งเขาอยู่ในภายในซอยทองหล่อซอย 5 ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาจากปากซอยทองหล่อประมาณสักประมาณ 1 กิโลกว่าเองนะฮะแล้วก็จากปากซอยทองหล่อ 5 เนี่ยพักประมาณสัก100กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับผมรู้สึกว่าทำเลที่ตั้งตรงนี้หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าทองหล่อมันคือแหล่งไลฟ์สไตล์ที่ เป็นที่อยู่อาศัยที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่นี่ทั้งคนไทยรวมถึงคนญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าของโครงการเนี่ยเป็นบริษัทญี่ปุ่นใช่ไหมฮะอย่างบริษัทชินวะที่เขาร่วมมือกับบริษัทไทยอย่าง W Property นะฮะก็คือทำโครงการร่วมกันนะฮะเป็นโครงการ Runesu Thonglor 5 นะครับที่เนี่ยลักษณะของการตกแต่งดีไซน์เนี่ยตั้งแต่ตัวตึกและด้านนอกเนี่ยเขาไม่ได้ทาสีเขากรุผิวด้วยหินธรรมชาติเพราะฉะนั้น mood tone ของโครงการเนี่ยโอ้โหมันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะฮะที่ตั้งโครงการเนี่ยประมาณสัก1เกือบเกือบ1ไร่นะฮะเขาพัฒนาเป็นยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 156 ยูนิตเท่านั้นเองฮะเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับตัวโครงการนะเขาก็มี shuttle service เนี่ยพาไปส่ง ในจุดต่างๆแถวถนนใหญ่นะฮะก็เรียกว่าการเดินทางก็สะดวกสบายเลยนะฮะที่จอดรถโครงการเนี่ยเป็นระบบ automatic parking ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้อยู่อาศัยเนี่ยที่มีรถเนี่ยก็แค่ขับเข้ามาจอดเนี่ยแล้วก็ตัวลิฟต์ของเขาเนี่ยเป็นระบบ robot ที่จะพาไปจอดตามตำแหน่งต่างๆเพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆนะครับ Facility ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่ามันมีความพิเศษมีองค์ประกอบอะไรต่างๆเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมได้รับเกียรติจากผู้บริหารโครงการนะฮะคุณเคนนี่ซึ่งผมนัดคุณเคนนี่ไว้แล้วนะคุณเคนนี่เนี่ยจะมาคอยเล่าให้เรารู้จักกับ Runesu ทองหล่อ 5 ให้ดียิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวตามไปพบกับคุณเคนนี่ข้างในกันครับ โอ้พี่เคนนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญพี่เคนนี่เลยนะฮะเพราะว่าผมรู้แล้วรายละเอียดโครงการนี้เยอะมากแต่ว่าเพราะนั้นคนที่จะเล่าได้ดีที่สุดน่าจะต้องเป็นพี่แล้ว
ครับครับจริงๆคุยกันเป็นชั่วโมงได้เลยนะโครงการ
เวลาผมไม่พอ
<laughs>
<laughs> โอเคพี่ฮะ Runesu ทองหล่อ 5รูปแบบโครงการนี้ทำไมถึงเราต้องถึงทำเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ เราต้องการสร้างจิตวิญญาณญี่ปุ่นจริงๆคอนโดมิเนียมที่แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันยังไม่มีในบ้านเรา
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมอยากให้พี่เคนนี่พาชมโครงการ Runesu ทองหล่อหน่อย
ได้
ว่าที่นี่ทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงชอบที่นี่กัน
ได้ได้อยากจะดูตรงไหนมั่งอ่ะ
นะครับ อยากจะดูทั้งส่วนกลางทั้งหมดเลยแล้วก็ห้องด้วย
ได้ ได้ได้เดี๋ยวเราไป
นะฮะต้องรบกวนพี่แล้วเราไปเริ่มยังไงดีฮะ
เอาส่วนกลางก่อนไหม
ได้ครับ
แล้วค่อยไปที่ห้อง
ได้โอเคครับไป
โอเคได้ได้ ไป
นี่ครับนี่คือห้องตัวอย่างนะฮะนี่คือห้องไซส์เท่าไหร่ครับพี่เคนนี่
อันนี้คือ59 ตารางเมตร
59 ตารางเมตรก็คือเป็นห้องแบบ two bed two bath
ใช่ two bed two bath ถูกต้อง
โอเคในเนี้ยที่เรากำลังมาค้นหาความลับกันว่าทำไมคนญี่ปุ่นบ้านเขาโอ้โหดูเรียบร้อยของอะไรก็ไม่ค่อยมีมินิมอลมินิมอลความลับมันอยู่ที่ห้องนี้เลย
อืม ใช่มันจัดลงตัวด้วยฟังก์ชันอย่างเนี้ยอย่างข้างหลังของท็อปเนี่ย
ลงตัวด้วย ฮะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ถอดรองเท้า ที่เราเรียกว่าเกงกังปกติเข้ามาใช่ก็จะถอดตรงนี้
ตอนนี้คือเก่งกัง แปลว่าหน้าที่เขาคือมันเป็นเหมือนเป็นโซนที่เอาไว้ถอดรองเท้าใส่รองเท้า
ถอด ใช่แล้วก็ใส่ตู้นี้
มันก็คือ อ๋อเพราะพื้นเขาจะ drop ลงไปนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
มันทำให้ฝุ่นที่มันติดเท้ามานะก็จะถูกกักไว้ตรงนี้
แล้วก็เป็นวัสดุคนละอย่างด้วยไอ้ตรงนั้นทำความสะอาดง่ายกว่า
อ๋อไม่อมฝุ่น
เป็นกระเบื้องยางใช่
เมื่อกี้ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือประตูเนี่ยปกติเราจะเปิดคอนโดใช่ป่ะเราจะเปิดเข้ามาแต่เมื่อกี้พอเราเปิดเข้ามาประตูมันต้องเปิดดันออกไปข้างนอก
ครับ เปิดออก
อ่า เพราะ
เพราะถ้าเปิดเข้ามันเป็น dead space
อ๋อครับ
คุณเข้ามาถอดรองเท้าตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้
คุณต้องเดินอ้อม
ตัวประตูนะฮะเป็นประตูไม้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวตรงเนี้ยตัวมือจับตรงเนี้ยเป็น
ครับ ใช่ครับ ดิจิทัล
เราดูข้างในเราไม่รู้นะว่าเป็นดิจิตอล
อ๋อ
มันเท่นะพี่แต่ข้างนอกเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันเป็นดิจิตอล
ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือโอ้โหเท่มาก
นี่ก็แบรนด์ญี่ปุ่นนะ
ครับ
อัลฟา
หลายๆอย่างก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ใช่
โอเคมาพูดของพระเอกของห้องนี้ดีกว่าพี่
ครับ
ระบบรุนเนสึคืออะไร
ครับรูเนสึก็คือกลับพื้นเป็นคานกลับคานเป็นพื้น
อืม
แล้วก็เอาตรงนั้นนะมาเก็บของซะ
อืม
ไม่งั้นข้างบนฝ้าก็จะมีช่อง
โอเค
ไม่ได้ใช้เอาข้างบนไว้ข้างล่างซะเราเก็บของได้
เก็บของได้แล้วมันเก็บได้เยอะแค่ไหนครับพี่
เก็บได้เยอะเก็บทั้งหมดครับในฟลองเนี่ยเก็บหมด
มีหน้ามันโล่ง
โล่งแล้วไปเก็บหมด
<laughs> โล่งโล่งโครงการนี้ได้รางวัลด้วยนะ
ครับ
รางวัลเรื่องของการออกแบบ Best Condo Interior Design นะฮะออกแบบภายในเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ดีงามมากนะครับพี่ความสูงห้องนี้เท่าไหร่
ตรงที่เรายืนตรงนี้2.50 เมตร
2.50
ครับแล้ว
เมตรก็เป็นความสูงมาตรฐานทั่วๆไป
ถูกตรง living room เนี่ย3 เมตร 10
โอ้ living room เดี๋ยวค่อยไปดูผมว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์สุดๆนะฮะอันนี้ตัวพื้น
ใช่ ที่ท็อปถามพี่ไงมันคืออะไรยังไงไอ้ที่นี่เลยครับเนี่ยเปิดได้เลย
อ๋อ ครับพี่
ปื๊ดเก็บของ
ไอ้ย่าดีจังเลย
เก็บของเก็บของเปิด
แปลว่าของอะไรต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะปกติเราอยู่คอนโดเนี่ยเราจะกลัวของมันจะล้นห้องซึ่งมันจะมีของที่เราใช้ประจำกับของที่ไม่ได้ใช้แปลว่าของที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็อาจจะมาเก็บในนี้
ได้ใส่ถุงกอล์ฟได้จักรยานยังใส่ได้เลย
อืม
ตรงนี้ work มาก
ลงไปนอนก็ยังได้เลย
สบายสบาย
<laughs> โอเคแต่เราคิดว่าเราคงไม่ลงไปกันนะพี่ <laughs> โอเคฮะอันนี้ถือว่าดีมากเลยแล้วจริงๆแล้วผมรู้อีกอย่างนึงคือตัวระบบที่เรายืนเนี้ย
ครับ
มันไม่ใช่พื้นปูนแต่ว่า feeling ในการเข้ามาเดินแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ดูทนทานแน่นหนาดีนะอันนี้คืออะไร
มันคือ Sigma Beam
อืม
นะครับ Sigma Beam นี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของชินวะ
ครับ
แล้วก็เราติดตั้งกับระบบรูเนสุ
อืม
ตรงนี้รับน้ำหนักได้ตารางเมตรละ200กิโล
อย่างงั้นสมมติว่าตรงนี้นะก็คือ1ตารางเมตรโดยประมาณ
ได้200โล
ได้200โลฮะผมหนักไม่ถึงสบายอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่
เรายืนด้วยกันนะยังได้เลย
ขาเยอะ 2คนก็ยังได้อยู่
นะ
2คน
ดูแน่นหนานะฮะ
ครับ
ถึงแม้ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนปูนซะ100%นะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่รู้สึกว่าเดินแล้วแบบมันต้องค่อยๆย่องอ่ะ
ไม่แต่มันก็นุ่มนวลเท้านะ
เดิน จริงๆเราถ้าเราไม่ได้ใส่รองเท้าจะรู้สึกดีกว่านี้ใช่ไหมฮะโอเคพื้นตรงนี้เป็นอะไรครับพี่
ใช่ใช่ใช่ เป็น engineering floor
อืม
ครับ
ตรงนี้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าครัวใหญ่มาก
ครับ
ตัวชุดนี้ให้ไหมครับพี่
ให้หมดเลยครับเคาน์เตอร์เป็นหินสังเคราะห์ใช่ไหม
อ่า
เตา hood hob sink
อืม
เครื่องซักผ้าก็อบแห้งให้
โอ้โหให้หมด
จะได้ไม่ต้องไปตาก
เดี๋ยวพาไปดูต่อ
มันดูแล้วไม่งาม
งั้นเราไปดูห้องนอนดีกว่าพี่ขอดูห้องนอนเล็กก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ อ่ะงั้นตรงนี้เลยไปเลยเชิญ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 
เพราะโอเคไป โอ้อันนี้คือห้องนอนเรียกว่าห้องนอนของลูกได้เลยเนาะ
ถูก
จริงๆแล้วตรงนี้ยังมันไม่ได้เข้ามาแล้วเป็นห้องนอนเลยนะผมรู้สึกว่ามันมีลูกเล่นเยอะเลยตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตรงนี้เราเรียกว่าเด่น
เรียกว่าเด่น
เด่นเป็นห้องเล็กๆสำหรับเด็กน้อย
อืม อ๋อโอเค
นั่งทำการบ้านนั่งทำงานเป็นมุมส่วนตัว
ซึ่งห้องนี้เองเนี่ยเขาก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำ
ใช่เป็น Double Access
Double Access ซึ่งห้องน้ำเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งส่วนที่เป็นห้องที่เป็นห้องครัวนะแล้วก็เข้าจากห้องนอนเล็กตรงนี้ก็ได้แปลว่าลูกที่อยู่ห้องนี้ก็สามารถใช้ห้องน้ำที่อยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับห้องที่เป็น living area ตรงนี้โอ้โหรู้ได้ว่ามีความพิเศษเหมือนกันเนาะเพราะตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้มันเป็นเหมือนซังเคนลงมา
ครับ ใช่มันตรงนี้เราเรียก skip floor
skip floor
พอมาปั๊บก็ลงมาข้างล่างแล้วก็นั่งตรงนี้ก็จะอยากให้โล่งๆนะครับ
พอปกติเนี่ยเราจะได้ความสูงสัก 2.5 เมตร
ใช่
พอตรงนี้มันมีการ ลดระดับลงมาหน่อยก็อีก 60 เซนเนาะตามความ
ก็เหลือ 3เป็น 3.1 โทษไม่ใช่เหลือ
ครับ 3.1 เรียกว่าโอ้โหได้ความโอ่โถงมากขึ้นเลยนะฮะจริงๆแล้วมันก็คือทำให้ห้องมีความลูกเล่นในความเล่นระดับของห้องด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ
ตรงโซฟานี้ก็ให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ให้
โอ้โหให้หมดเป็นคนญี่ปุ่นจริงพี่ให้ทุกอย่าง
โซฟา ให้ ทุกสิ่งอย่าง
ให้ทุกอย่างจริงๆระยะความไกลนะจากทีวีถึงโซฟาผมว่ามันค่อนข้างไกลทีเดียวฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ทีวีจอใหญ่
ครับ
60 นิ้ว 70 นิ้วได้สบายๆเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เองอ่ะได้ช่องแสงธรรมชาติ
ได้ ถูก
นะฮะแล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างไปอีกด้านนอกเป็นระเบียงซึ่งระเบียงตรงนี้เราต้องออกจากห้องนอนที่เป็น Master Bedroom ใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมเมื่อกี้พี่คนนี้ผมแอบไปดูที่ระเบียงมา
ครับ
เรียกว่าเป็นระเบียงที่กว้างเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเราสามารถตั้งโต๊ะกาแฟหรือว่าตั้งเก้าอี้ได้อีกตัวหนึ่งเลย
ใช่
ครับพี่คนนี้นี่คือห้อง Master Bedroom ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็วางเตียง king size มาให้ดูแล้วโอ้โหว่าพื้นที่ในห้องเนี่ยเยอะจริงๆฮะซึ่งหลายๆส่วนในห้องนี้เราก็ให้เกือบหมดเลยใช่ป่ะพี่
ถูก ให้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งม่าน ที่นอนนอกจากผ้าคลุมเตียง ที่นอนให้
ที่นอนให้
ฟูกให้
ตู้เสื้อผ้าก็ให้แบบนี้เลย
ตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้มีพื้นเป็น Runesu เหมือนกัน
อย่างอื่นมีอะไรพิเศษไหมฮะในห้องนี้
พิเศษก็มี door stopper
อ๋อ
ที่แอบได้ เราเรียก คาคุเระ stopper
คาคุเระ stopper
คาคุเระแปลว่าแอบ
และสำหรับโครงการ Runesu ทองหล่อ 5 นะครับ จะบอกได้เลยว่าเป็นโครงการเนี่ยที่เขาออกแบบมาเพื่อผู้อยู่อาศัยชาวญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้หลายๆคนที่สนใจเนี่ยลองเข้ามาชมโครงการก่อนนะฮะว่ารูปแบบโครงการเนี่ยถ้าคุณคิดว่าจะซื้ออยู่เอง ใช่แบบที่คุณต้องการหรือเปล่า เพราะว่ารูปแบบลักษณะโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อคนญี่ปุ่นนะ แต่คนไทยถามว่าอยู่ได้ไหมสำหรับผมถือว่าโอเคนะครับ มีลูกเล่น มีนวัตกรรมอะไรต่างๆในโครงการเนี่ยเรียกว่าหลายจุดทีเดียวที่เราไม่ค่อยเจอในโครงการที่อยู่ในประเทศไทยเท่าไหร่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมอย่าง Runesu เองที่กลับคานเป็นพื้นกลับพื้นเป็นคานเนี่ยทำให้เราได้พื้นที่ที่ปกติเราไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่บนฝ้าเพื่อเก็บงานระบบต่างๆเนี่ยเอามาเป็นพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมในหลายๆส่วนเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างตัว Sigma Beam ที่เป็นตัวเหล็กคานเหล็กที่บนพื้นเนี่ยซึ่งเป็นนวัตกรรมของทางชินหวาเขาเหมือนกันเนี่ยก็ทำให้เราเดินในห้องเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เดินแบบยวบยาบจนเกินไปนะให้ความมั่นคงที่ดีเลย แล้วก็จุดหนึ่งที่สำคัญฮะที่ผมรู้สึกได้คือตรงนี้เองเนี่ยคือทองหล่อมันเป็นทำเลที่ทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วฮะ และโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อคนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นโครงการเขามี Triple S Service อย่างตัวชินวะ Superior Service ช่วยอำนวยความสะดวกถามว่ากลุ่มนักลงทุนนะที่อยากจะซื้อโครงการ Runesu ทองหล่อ 5 เนี่ยเพื่อปล่อยเช่าคนญี่ปุ่น เพราะปกติคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสื่อสารกับคนญี่ปุ่นเท่านั้น โครงการเขาเข้าใจฮะถ้าเป็นกลุ่มนักลงทุนเนี่ยคุณซื้อไปคุณไปปล่อยเช่าเองอาจจะลำบากอาจจะเหนื่อย โครงการเขาเลยมี ชินวะ Superior Service ตรงนี้ให้ฟรีๆกับคนที่ต้องการปล่อยเช่าญี่ปุ่น ซึ่งเขาจะดูแลทั้งหมดเลยเรื่องของการบริหารค่าเช่านะฮะดูแลเรื่องความเป็นอยู่ให้กับลูกบ้านด้วยนะฮะนี่เป็นจุดขายและเขายังดูแลห้องของคุณนะถ้าคุณจะซื้อปล่อยเช่าคนญี่ปุ่นเนี่ยดูแลห้องคุณให้ดูดีอยู่เสมอนี่เป็นบริการที่เรียกว่า ดีมากๆนะฮะตอนนี้ราคาโครงการเนี่ยเริ่มต้นที่ 5.77 นะฮะเป็นห้องขนาด 35 ตารางเมตรนะแล้วก็ค่าส่วนกลางเนี่ย75 บาทต่อตารางเมตรนะครับถือว่าเป็นโครงการที่หนึ่งที่มีความน่าสนใจนะฮะถ้าคุณจะอยู่เองหรือคุณจะปล่อยเช่า อยากให้ลองเข้ามาดูก่อนว่าโครงการนี้ถ้าคุณจะอยู่ใช่รูปแบบโครงการที่คุณกำลังตามหาในทองหล่อหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมให้มัสซีครับ
ขอบคุณคุณท็อปนะคะสำหรับการรีวิวโครงการที่น่าสนใจค่ะ เราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษกันค่ะ กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการ TNN Property นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปหลายเดือนที่ผ่านมาทุกคนอยู่บ้านกันมากขึ้น work from home กันเยอะขึ้นด้วย แน่นอนว่าการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านเยอะขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยเสียค่าไฟแพงขึ้นค่ะ ดังนั้นแต่ละคนก็มองหาว่าจะมีวิธีการไหนที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้บ้าง หนึ่งในทางเลือกหรือว่าแนวคิดที่คนนึกถึงก็คือการติดตั้ง solar rooftop ที่บ้าน เอ๊ะจะคุ้มค่าไหมก่อนหน้านี้อาจจะกังวลในหลาย ๆ ประเด็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับจะมานึกถึงกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ถึงเรื่องของ solar rooftop แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งใน Developer รายใหญ่ของเมืองไทยค่ะ ที่พัฒนาด้าน solar rooftop มานานหลายปีแล้วด้วยนะคะ วันนี้จะมาขอข้อมูลแล้วก็พูดคุยในประเด็นนี้กันนะคะนุ้ยอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเกษราธัญลักษณ์ภาค รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบพี่ยุ้ยอีกครั้งหนึ่งมาชวนคุยเรื่องของ
ค่ะยินดีค่ะ
solar rooftop
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใหม่ในบ้านเราเราได้ยินกันมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงกันเยอะเพราะว่าคนบอกว่านี่จะเป็นตัวช่วยหรือเปล่า ที่ทำให้ค่าไฟที่เราใช้อยู่ เพราะว่าอยู่บ้านกันเยอะขึ้น
ค่ะ
ลดลงได้ อย่างเสนาเองก็คือทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าถามพี่ยุ้ยย้อนกลับไปนะตอนนั้นเนี่ยแนวคิดของการเริ่มทำ
ค่ะ
solar rooftop ของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วตอนนั้นคนให้ความสนใจขนาดไหนคะ
พี่เริ่มตอนประมาณสัก4-5 ปีที่แล้วนะจ๊ะตอนที่สมัยน้ำท่วม
ค่ะ อืม
คือตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเราก็มี inspiration นะว่า เราถึงแม้จะเป็นนักธุรกิจทำบ้านจัดสรรเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาดูถึงเรื่องการรักโลกรักโลกร้อนว่ามีอะไรได้บ้างเนี่ยค่ะก็ณตอนนั้นก็ทำให้พี่รู้จัก
ค่ะ
innovation ที่เรียกว่าโซล่าขึ้นมานะคะพี่เองก็ได้การศึกษาดูงานหลายที่เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงอยู่ว่าณจุดที่เราติดเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องต่างๆบ้างเนี่ยแต่พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นในอนาคตนะคะก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นทำแบบนั้นบ้างเนี่ยตั้งแต่ประมาณ5ปีที่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพูดถึงว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากความคิดที่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยากจะให้หันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์กันพลังงานสะอาดกันแต่ว่ามาตอนนี้ค่ะคนก็จะมานึกถึงเพราะว่าอยากจะดูเรื่องของการประหยัดค่าไฟเพราะว่าเราใช้ไฟเยอะแต่ความคิดที่เคยเชื่อกันว่าเอ้ยมันแพง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การติดตั้งต้นทุนสูงการดูแลรักษาจะเป็นยังไงตรงนี้เองจริงๆแล้วพี่ยุ้ยพยายามทำความเข้าใจหรือว่าจากการที่เราศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อืม คือพี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับ การเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหนด้วยนะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเอาทีละประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องราคาก่อน
อืม
นะคะคือแน่นอนว่าราคาเนี่ย ถ้าเกิดเราคิดถึงในแง่ที่ว่าอยู่ๆต้องมาซื้อของหลักแสนเนี่ยติดที่บ้านเนี่ยมันก็ดูแพงแหละใช่ไหมคะและที่สำคัญเนี่ยคือโซล่าเนี่ยมันยังกู้เงินลำบาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่พี่พยายามจะตอบโจทย์นั้นก็คือว่าแทนที่ผู้บริโภคเนี่ยซื้อบ้านเสร็จต้องไป shop around ซื้อโซล่าเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินควักเงินในกระเป๋าเองอีกแสนกว่าบาทเนี่ยพี่ทำให้เสร็จเลยดีกว่า
อืม ค่ะแต่ว่าแล้วติดไปแล้วมันคุ้มค่ากันจริงหรือเปล่าที่เราจะมีไฟใช้ในบ้านแบบไม่ต้องเสียค่าไฟแพงๆอีกแล้วเราคำนวณเรื่องของการคุ้มค่าตรงนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
คือพี่ต้องบอกว่ามันเหมือนทุกเรื่องนะจ๊ะคือเราจะคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าคือขึ้นอยู่กับว่าเราจ่ายเงินเท่าไหร่ให้มันถูกไหมคะถ้าเราบอกเราได้มาฟรีเนี่ยถูกเราบอกว่าเราได้โซล่ามาฟรี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าโซล่าผลิตเท่าไหร่ในแง่คนซื้อในแง่คนที่ได้มาอาจจะรู้สึกว่าก็คุ้มไม่ยากนะฉะนั้นขึ้นอยู่กับราคาที่
อืม
invest ราคาที่ลง สิ่งที่ทางเราพยายามทำเนี่ยแน่นอนพยายามทำให้ต้นทุนโซล่าเนี่ยถูกที่สุด
ค่ะ
จากการที่เราเป็นผู้ผลิตเองด้วย จากการที่เราทำด้วยสเกลซึ่งพี่มีหมู่บ้านแบบนี้เป็น 10 ที่พี่ก็ติดหมด
อืม
แสดงว่าพี่มีสเกลในการติดนะคะก็ทำให้ราคาที่เอามาใส่เนี่ยไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
โดยความเปรียบเทียบก็คือ all in แล้วราคาบ้านพี่ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะในแง่ผู้บริโภคเนี่ยเหมือนได้โซล่าฟรีถูกไหมคะดังนั้นในแง่เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
save ไฟเท่าไหร่ก็จะรู้สึกเหมือนคุ้มง่ายมาก
อา
เพราะว่าเขาไม่รู้สึกเขาต้องจ่ายต้นทุนค่าโซล่านะคะระหว่างที่เรากำลังเปิดแอร์เย็นๆอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มันก็ไม่เสียเงินค่าไฟ เพราะเนื่องจากโซล่าช่วย
ค่ะ
absorb ในการผลิตไฟให้นะคะดังนั้นโซล่าเนี่ยใช้แทนไฟกลางวันได้หมดเลย
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่ยุ้ยฝากอะไรถึงคนที่เขายังลังเลเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันควรไม่ควรใช้ดีไหมแต่ว่าอาจจะลังเลเยอะหน่อยช่วงนี้เพราะว่ามีเรื่องของ New Normal เข้ามาพฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนไปอยากจะให้ข้อมูลหรือว่าฝากบอกอะไรกับกลุ่มคนที่ยังไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่องของ Solar Rooftop หน่อยไหมคะ
ค่ะจากประสบการณ์ของคนที่อยู่กับมันมาหลายปีนะคะแล้วก็ติดมา 400 กว่าหลังเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดอันนึงในการติดนะคะแล้วก็
ค่ะ
ปริมาณและ capacity ในการใช้สอยของมันก็ไม่ได้ผิดจากที่เราคาดมากโดยความหมายคือมันง่าย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มันค่อนข้างจะเป๊ะตามที่เราคิดอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็ดูแลไม่ยากนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นข้อจำกัดของคนก็คือว่า กลัวยาก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือราคาดังนั้นก็พูดไปแล้วเหมือนอาจจะยังขายบ้านตัวเองก็คือว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดคือซื้อผ่านบ้าน
ค่ะ
ก็ทำให้กู้ผ่านบ้านไปเลย
อืม
นะคะก็อาจจะเชียร์ว่ามันซื้อเสนานะ
<laughs> เราจะได้เรียกว่าข้ามหลายๆ
<laughs> ค่ะ
step ที่เรากังวลยุ่งยากไปปิดท้ายด้วยมีคนดูแลด้วยโอ้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะวันนี้ได้ข้อมูลแล้วก็เหมือนเปิดไอเดียอาจจะสนใจเรื่องนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มทุนอย่างที่เราบอกไป maintenance ต่างๆวันนี้พี่ยุ้ยก็ให้ข้อมูลแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ประกอบการตัดสินใจของคนที่มองเทคโนโลยีตรงนี้อยู่ด้วยนะคะขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หากคุณกำลังคิดว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันมีความยุ่งเหยิงและวุ่นวายมาก การกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดความเครียดสะสมลงไปได้บ้างค่ะ ซึ่งวันนี้มีเคล็ดลับการใช้ชีวิตในแบบ minimalist และการตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอลมาฝากกันค่ะ การใช้ชีวิตในแบบเรียบง่ายนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การจัดระเบียบชีวิต การกินอยู่และการแต่งตัวเท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถนำแนวคิดนี้มาจัดระเบียบให้กับบ้าน และเพิ่มคุณค่าของการอยู่อาศัยได้มากขึ้นอีกด้วย ส่วนจะเริ่มต้นอย่างไรและเริ่มต้นจากจุดไหนนั้น มีเคล็ดลับดังนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการเลือกมาสักห้องหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ห้องนี้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการตกแต่งบ้านทั้งหลังในสไตล์มินิมอล จากนั้นมองหาพื้นที่หรือจุดที่ง่ายที่สุดเพื่อเริ่มลงมือค่ะ เคลียร์พื้นที่โดยเก็บสิ่งของสะสมต่างๆที่ไม่จำเป็น เข้าไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือห้องเก็บของ หรือโละของที่ไม่จำเป็นทิ้ง หรือขายออกไปเสียบ้าง ให้เหลือเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ และของตกแต่งบ้านที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ แต่หากยังเลือกไม่ได้ลองถามตัวเองดูค่ะว่าสิ่งของเหล่านั้นมีความหมายหรือมีคุณค่ากับคุณเพียงใด ต้องการหรือได้ใช้ประโยชน์หรือไม่ มันทำความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ลดการช้อปปิ้งสิ่งของอื่นๆเข้ามาในบ้านเพิ่มเติมด้วยค่ะ ซึ่งข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากทีเดียว มาที่การตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอลค่ะ เริ่มที่การใช้สีสันและลวดลายเรียบง่าย เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน บางคนอาจชอบโทนสีสว่าง ดูเป็นธรรมชาติด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ ให้ความรู้สึกโปร่งเบาสายตา ขณะที่บางคนชอบแนวมินิมอลแต่ดูสดใสมีชีวิตชีวา ก็สามารถเลือกเติมสีสันให้กับห้องได้ค่ะ โดยอาจเลือกสีพื้นสำหรับพื้น ผนัง ผ้าม่าน และแซมด้วยของตกแต่งที่มีสีสัน และลวดลายเรียบง่ายไม่ซับซ้อน สร้างความรู้สึกสะอาดตาแต่น่าสนใจค่ะ ส่วนการตกแต่งผนังห้องให้ทำแต่พองามค่ะ บางคนอาจชอบแขวนของใช้และของตกแต่งบ้านไว้เต็มผนัง แต่ถ้าอยากให้บ้านสวยในลุคมินิมอล หาภาพศิลปะ หรือของแต่งบ้านดีไซน์เก๋ๆสัก 1-2 ชิ้นก็เพียงพอค่ะ การเลือกเฟอร์นิเจอร์เน้นที่สวยเรียบมีสไตล์ เพราะเฟอร์นิเจอร์คือส่วนที่เด่นที่สุดในห้อง แต่หากมีพื้นที่จำกัด ควรเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบมัลติฟังก์ชันเพื่อการประหยัดพื้นที่ด้วย ปิดท้ายที่การเลือกของประดับตกแต่งบ้าน เน้นเลือกของใช้ที่ดีไซน์เก๋โดดเด่นเข้ามาเสริมภายในห้องสักเล็กน้อยนะคะ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ห้องสวยและดูมีสไตล์มากขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้คือแนวคิดการใช้ชีวิตสไตล์มินิมอล น้อยแต่มากด้วยคุณค่าที่นำมาฝากในสัปดาห์นี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ TNN Property ในสัปดาห์นี้นะคะ ขอบคุณสถานที่สวย ๆ ในการถ่ายทำค่ะ โครงการเสนาวิวลำลูกกาคลอง 6 นะคะ เป็นโครงการที่มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดรวมถึงทาวน์โฮมอีกด้วยนะคะ และยังมีนวัตกรรมโซล่าและการก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงจากเสนาเดเวล็อปเมนต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะฮะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือช่องทางอื่นๆ อย่างง่ายดายที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ